ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ ก็กำลังเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็เลยเอาเรื่องของการปราบยาเสพติดที่เป็นครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์นะคะ ครั้งหนึ่งเลยทีเดียว มาพูดคุยให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมกันค่ะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนี้นะคะ ต้องเล่าก่อนว่ายาเสพติดเนี่ยก่อนที่จะมีเฮโรอีนระบาดค่ะ สมัยก่อนก็เริ่มต้นมาจากฝิ่นเนี่ยแหละค่ะและช่วงที่ฝิ่นระบาดสุดๆ ก็อยู่ในสมัยของรัชกาลที่ 3 ค่ะ ในช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยในประเทศจีนเขาเกิดสงครามฝิ่นกันขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยค่ะ เพราะว่าคนจีนนั้นนิยมเสพฝิ่นแล้วก็นำมาเผยแพร่ในสยามนั่นเอง ดังนั้นในยุคของรัชกาลที่ 3 ค่ะ จึงทรงมีพระบรมราชโองการควบคุมฝิ่นอย่างเข้มงวด โดยให้ใช้ได้แต่เฉพาะคนจีนเท่านั้น แล้วก็ยังคงเก็บภาษีเข้ารัฐ แล้วก็ได้เงินเป็นจำนวนมากค่ะ ล่วงเลยมาถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 รัฐก็ยังคงมีรายได้จากฝิ่นอยู่มาก และบุคคลหนึ่งที่แสวงหาผลประโยชน์จากการค้าฝิ่นก็คือพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ค่ะ ซึ่งใช้อำนาจในฐานะอธิบดีกรมตำรวจควบคุมการค้าฝิ่นในประเทศ ต่อมาค่ะ พอในรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามราวๆปีพุทธศักราช 2498 ก็ได้พยายามที่จะเลิกการค้าฝิ่นค่ะ แต่ว่ากระทรวงการคลังเนี่ยก็มีความเห็นแย้งค่ะ บอกว่าเนี่ยถ้าหากยกเลิกไปนะ ก็จะกระทบต่อรายได้ของรัฐ เพราะว่าจะไปหาเงินจากตรงไหนมาทดแทนล่ะ ซึ่งหาไม่ได้ค่ะ เพราะว่างบประมาณไม่สมดุลกัน รัฐบาลก็เลยมีแนวคิดนะคะ ต่อมาว่าจะยกเลิกฝิ่นอีก แต่การดำเนินการนั้นก็ควบคุมนะคะจำกัดไปได้เพียงน้อยนิดนะคะ แทบจะไม่เป็นผลอะไร จริงๆแล้วการปราบปรามฝิ่นในประเทศไทยค่ะ มาเริ่มเห็นผลจริงๆจังๆ ก็ต่อเมื่อยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นั่นเอง เขาเข้าสู่เส้นทางการเมืองค่ะ โดยการทำรัฐประหารเมื่อปี 2500 และถัดจากนั้นก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รูปแบบการบริหารราชการแผ่นดินของเขาก็คือ ใช้มาตรการเบ็ดเสร็จเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยของประเทศ ซึ่งก็ได้ทำการฟื้นฟูและทำนุบำรุงพระราชอำนาจพระมหากษัตริย์ให้กลับคืนมา มีอย่างเดิมอย่างที่ควรจะเป็น เพราะอย่างที่เราทราบกันค่ะว่าหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกลดทอนอำนาจเป็นอย่างมากนะคะ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ได้ประกาศยกเลิกสถาบันทางการเมืองต่างๆด้วย เช่นพรรคการเมืองนะคะ โดยกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งในด้านนโยบายของเขานะคะก็ได้ออกกฎหมายปราบปรามพวกนักเลงค่ะแล้วก็อันธพาลต่างๆมีกฎหมายปรามการค้าประเวณีตลอดจนการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจมีการสร้างระบบสาธารณูปโภคครั้งสำคัญค่ะเช่นไฟฟ้าประปาแล้วก็ถนนด้วยแล้วก็กระจายไปทั่วเมืองและในชนบทซึ่งเรียกว่าเป็นยุคที่น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกแน่นอนค่ะว่ารวมไปถึงการออกกฎหมายเลิกการเสพและจำหน่ายฝิ่นด้วยในยุคนั้นค่ะมีการออกประกาศให้ฝิ่นเป็นสิ่งผิดกฎหมายนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมพุทธศักราช 2502 ตอนนั้นเขาก็เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วค่ะต้องบอกว่าปีเดียวกันนั้นเองค่ะพ.ศ. 2502 ก็เป็นปีที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนั่นเองค่ะพอมีกฎหมายยกเลิกฝิ่นค่ะก็มีการจัดตั้งศูนย์บำบัดรักษาเพื่อเลิกการติดฝิ่นด้วย เหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นนะคะคือพอได้ฤกษ์ที่กำหนดว่าจะปิดโรงฝิ่นอย่างถาวรนะคะฤกษ์นั้นเนี่ยก็คือ 30 มิถุนายนพุทธศักราช 2502 ค่ะ พอช่วงเวลาสุดท้ายของคืนวันนั้นค่ะก็คือ 24 นาฬิกาเจ้าหน้าที่กรมสรรพสามิตเข้าควบคุมร้านจำหน่ายฝิ่นและตรวจรับฝิ่นมูลฝิ่นที่เหลืออยู่รวมถึงยึดกล้องสูบฝิ่นและอุปกรณ์อื่นๆทั้งหมด ต่อมาพอรุ่งขึ้นค่ะ 1 กรกฎาคมก็ได้นำกล้องสูบฝิ่นจากทั่วประเทศจำนวนกว่า 43,445 กล้องมาเผาทำลายที่ท้องสนามหลวงเป็นการฌาปนกิจอย่างเป็นพิธีรีตองค่ะท่ามกลางเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่แล้วก็สักขีพยานด้วย จอมพลสฤษดิ์เขากล่าวถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า วันที่ 1 กรกฎาคมพุทธศักราช 2502 จึงนับว่าเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งเพราะเป็นวันที่เริ่มบทใหม่ตอนใหม่สังคมใหม่ของประวัติศาสตร์ชาติไทย เราจะกล่าวได้อย่างเต็มปากว่าบัดนี้เราเป็นชาติอารยะ เกียรติของชาติจะพ้นจากการถูกเหยียดหยามถูกประจานด้วยการที่เอกสารหนังสือพิมพ์ต่างประเทศบางฉบับ จะนำเอารูปคนกำลังสูบฝิ่นไปเผยแพร่อีก การเสพฝิ่นและการค้าฝิ่นเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายและข้าพเจ้าถือว่าเป็นความผิดอันร้ายแรงผู้ใดฝ่าฝืนจะต้องรับโทษอย่างหนัก หากเป็นคนต่างด้าวจะต้องถูกเนรเทศด้วย ข้าพเจ้ามีความจำเป็นต้องทำการปราบปรามอย่างเด็ดขาดจะเสียอะไรก็เสียแม้แต่ชีวิต ข้าพเจ้าถือเสมอว่าการเสพฝิ่นเป็นภัยอันตรายอันร้ายแรงอย่างที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ แต่ก็ตามประสายาเสพติดนั่นแหละค่ะเมื่อผิดกฎหมายก็ยังมีคนลักลอบเสพกันอยู่แล้วก็ลักลอบค้าฝิ่นกันอยู่นั่นเองโดยเฉพาะพ่อค้าฝิ่นก็ยังคงอู้ฟู่ร่ำรวยขึ้นค่ะเพราะเนื่องจากประเทศไทยเป็นช่องทางการส่งต่อหรือขนย้ายฝิ่นไปจำหน่ายยังต่างประเทศแม้เจ้าหน้าที่จะทำการปราบปรามแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ผลเด็ดขาดเพราะว่าเขาก็มีเล่ห์กลการหลบเลี่ยงการจับกุมค่ะรวมทั้งได้รับการคุ้มครองจากผู้ที่มีอิทธิพลหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเองด้วย ซึ่งเวลาต่อมาค่ะก็ได้มีการนำฝิ่นไปพัฒนาทำเป็นสารเสพติดที่เรียกว่าเฮโรอีนนั่นเอง ซึ่งมีความร้ายแรงกว่าฝิ่นมากเลย โดยช่วงแรกค่ะพ่อค้าเฮโรอีนก็นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยการซุกซ่อนมากับสินค้า และแม้ว่าเจ้าหน้าที่ศุลกากรจะตรวจสอบสินค้าแล้ว แต่ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเฮโรอีนค่ะ เพราะว่าในยุคนั้นไม่มีใครรู้จักค่ะ ในขณะที่ผู้ที่เคยติดฝิ่นก็หันมาเสพเฮโรอีนแทนค่ะ เฮโรอีนก็เลยค่อยๆได้รับความนิยม เมื่อมีความต้องการสูงขึ้นผู้ค้าบางรายก็เห็นว่า แทนที่จะนำเข้าจากต่างประเทศ ก็ตั้งโรงงานผลิตมันซะเองสิ นั่นก็เลยทำให้การแพร่ระบาดของเฮโรอีนขยายตัวเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆด้วย พอจวบจนถึงวันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 ค่ะ ตำรวจสถานีนครบาลปทุมวันก็บุกจับกุมแหล่งผลิตเฮโรอีนรายใหญ่ค่ะ บ้านเลขที่ 33/1 จุฬาลงกรณ์ซอย 12 ปทุมวันนะคะ กรุงเทพยึดของกลางมาเป็นจำนวนมาก ทั้งเฮโรอีนและอุปกรณ์การผลิต และจับกุมผู้ต้องหาค่ะก็คือนายเลี่ยงฮอแซ่เหลากับพวกอีก 3 คน จอมพลสฤษดิ์ค่ะก็ได้ดำเนินการสอบสวนด้วยตัวเองเลย เพราะว่าถือเป็นเรื่องสำคัญ ปรากฏว่าในเลี่ยงฮอก็ให้การปฏิเสธ แต่จากพยานและหลักฐานปรากฏชัดค่ะว่าในเลี่ยงฮอเป็นนายทุน แล้วก็เป็นตัวการสำคัญในการผลิตเฮโรอีนด้วย จอมพลสฤษดิ์ก็เลยได้อาศัยกฎหมายตามอำนาจมาตรา 17 แห่งธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร และโดยมีมติคณะรัฐมนตรีค่ะ ออกคำสั่งให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการประหารชีวิตนายเลี่ยงฮอ ทั้งนี้ก็เพราะเพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศ สวัสดิภาพของประชาชน และไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างกับประชาชนต่อไป ในเลี่ยงฮอค่ะเขาถูกประหารเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 ค่ะ จอมพลสฤษดิ์ปราบปรามเฮโรอีนอย่างเอาจริงเอาจังไม่แพ้เมื่อครั้งปราบปรามฝิ่น เพราะว่าถือว่าเฮโรอีนน่ะเป็นเครื่องมือของลัทธิคอมมิวนิสต์ด้วย ซึ่งจะเป็นการบ่อนทำลายความมั่นคงของชาตินั่นเองค่ะ ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 จอมพลสฤษดิ์กล่าวถึงการปราบปรามเฮโรอีนว่า กล่าวอย่างตรงไปตรงมาลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นศัตรูตัวฉกาจของเราที่สร้างอันตรายให้ทั้งภายในและภายนอกประเทศ เฮโรอีนยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศ ข้าพเจ้าในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและในหน้าที่อธิบดีกรมตำรวจ จึงจำเป็นต้องดำเนินการปราบปรามอย่างรุนแรง และแม้ว่าจะเป็นการจัดการที่ค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสักหน่อยค่ะ แต่ก็ถือว่าจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำงานจนเข้าสู่วาระสุดท้ายของชีวิต เข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีหามรุ่งหามค่ำออกตรวจราชการสั่งงานและบริหารงานอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวของประเทศไทยที่ถึงแก่อสัญกรรมขณะดำรงตำแหน่ง และนั่นหมายถึงว่าเขารับผิดชอบประเทศชาติจนลมหายใจสุดท้ายของเขานั่นเอง เรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ จะนำกลับมาเสนอกันใหม่ในประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ